มาแล้วมาดูการ์ดที่ที่จอมเกลือได้นะครับ เป็นการ์ด เอส อาร์ นะเพื่อนๆนะและการ์ด เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นั้นก็คือ คือ
ตุลาการไซเบอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ หนึ่งเก้าแปดเก้า รายการจอมเกลือนะครับเพื่อนๆมาแล้วตุลาการไซเบอร์นะครับเพื่อนๆนะรอบที่แล้วนะฮะเราเปิดไปอำนาจอนารยะนะครับได้ เอส เอ อาร์ แล้วนะครับเพื่อนๆนะเออดูได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับชมความเกลือเอ้ยไม่ใช่ความเฮงของเรานะฮะเออ <laughs> มาบล็อกนี้นะฮะตุลาการไซเบอร์นะครับจอมเกลือไม่ขออะไรมากนะฮะขอ Prime Catcher ขอ สามสี่ ใบเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ลุ้นกันแล้วนะฮะสำหรับการ์ดโปเกมอนนะครับลุ้น Prime Catcher อย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่มีราคาเลยนะเออสำหรับตุลาการไซเบอร์นะครับก็จะมีตัวละครหลักก็คือใบด่างเหล็กหัวเหล็กนะฮะแล้วก็ศิลาเหล็กนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะมาเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้จอมเกลือจะได้ เอส เอ อาร์ เหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่านะโอ้โหดวงจะมาหรือเปล่าหรือว่าได้ Prime Catcher หรือเปล่านะฮะได้ใบเดียวก็เท่ากับเกือบหนึ่งกล่องเลยนะเพื่อนๆนะเกือบเปิดฟรีเลยนะมามามาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาแกะซีลมานะครับเพื่อนๆนะ เอออันนี้เป็นเหมือนเดิมนะฮะเป็นที่ดึงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มาเรามาดูกล่องกันนะครับ นี่ตุลาการไซเบอร์เต็มกล่องเลยนะ อ่าก่อนการเปิดการ์ดทุกครั้งนะฮะจอมเกลือจะเช็คการ์ดก่อนนะครับว่า จำนวนซองครบหรือเปล่านะฮะมันมีสามสิบซองนะ ขออนุญาตนับก่อนนะครับเพื่อนๆนะ อืม ครบนะครับสิบห้านะฮะ เพื่อความชัวร์นะเพื่อนๆนะ เออ เผื่อเขาไม่ใส่มาให้นะ <laughs> โอเคครบนะฮะสิบห้าซองนะครับเพื่อนๆ มา นี่นะครับซองตุลาการไซเบอร์นะครับเพื่อนๆนะ สวยงามมากเลยนะ เออ โอเคนะครับเพื่อนๆมาเรามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับสามซองแรกนะฮะจัดไปนะฮะเพื่อนๆนะ ซองที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ เออมา เอเนโคไลชู อาโนสคุสะนะครับอุ้ยโอ้โหเมลตันนะครับ ได้ เอ อาร์ มาหนึ่งใบนะครับเพื่อนๆนะ มา ต่อที่ซองที่สองนะครับเพื่อนๆ เมแทง วิกทินี โคโนฮานะ อ๋อ เอส อาร์ หรือเปล่าครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหมาไวจริงๆเลยนะไม่ทันได้ลุ้นเลยนะครับเพื่อนๆนะ มาที่ซองที่สามนะครับเพื่อนๆ พิคาชู อุ๊ย น่ารักจังเลย นี่ art ใหม่น่ารักนะ เนียบี อาโกจิมุชิ ฟอยนะ มิไรดอน การ์ดอนาคตนะ สวยมากเลยใบนี้ น่าจะมีราคานะ มิไรดอนจะเป็นตัวเล่นนะครับเพื่อนๆ มาต่อกันอีกสามซองนะลุยกันต่อ ซองที่สี่นะครับ เบโรเบล เนียฮิต คุนุกิดามะ เบลาคาสุ ฟูเมทัลแลบนะครับ การ์ดสเตเดียมนะฮะ ซองที่ห้านะฮะ เอเรบู โมกุริว ชิการโรโค เอเนโคโรโก การถอดรหัสของผู้ข้างใครรหัสลับ โอ้โห ชื่อยาวมากนะครับเพื่อนๆ การอนาคตนะ การใช้งานเหมือนกันนะครับ ต่อด้วยซองที่หกนะ เบโรรินกา เมลตัน คิโนโคโค คุวากานอน ดาเทนกุ จบแล้ว เอ๊ะ ขาวยาวเลยนะเพื่อนๆ ทำไมขาวยาวจัง เออ มา ซองที่เจ็ดนะครับ อับรี อาซานัน สไตร ฟอยนะฮะ อาโน โอฮะ โอรากุสะ ความจริงใจของเบลนะครับ แม่ เอส เอ อาร์ ไม่มานะ ออก เอส อาร์ เฉยเลยเพื่อนๆ ลุ้นเบิ้ลนะ เออ มา มักแม็ก มาเมพาโต ทาเนโบ โอ้ การ์ดเอดนะครับเพื่อนๆ การ์ดเอดนะ ขอให้เป็น เอ่อ พรามแคชเชอร์นะ มา มา สลับสับเปลี่ยนโปเกมอน มา โอ้โห มาจนได้ โอ้โห มาแล้วครับเพื่อนๆนะ พรามแคชเชอร์ โอ้โห เกือบเท่าค่ากล่องแล้วนะ ใบนึงเนี่ย เขาหากันให้ควักนะเพื่อนๆนะ พรามแคชเชอร์กับ เอส อาร์ นะเพื่อนๆนะ เอ้ย ผมได้ค่ากล่องละ เปิดฟรีแล้วครับเพื่อนๆ เปิดฟรีแล้ว <laughs> การ์ดเอทนะฮะ สวยมาก สวยจริงๆเพื่อนๆ ต้องมาเห็นนะฮะ การ์ดสีชมพูนะเพื่อนๆนะ เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อยนะฮะ ดีใจยิ่งกว่าเปิด เอส ไอ นะเพื่อนๆนะ ราคาสูงกว่าอีก มาต่อที่ซองที่เก้านะครับ บาเรียส นันบิน ชิชิกะ บูสเตอร์ เอเนจี อนาคตนะ เออ ต่อกันนะเพื่อนๆ เอา โอ้โหผมไปตัดอีกแล้วเพื่อนๆเอ้ย โดนการ์ดอีกแล้วเนี่ยโอ้ย แต่ดูไม่ใช่การ์ดฮิตนะ <laughs> การ์ดขาว <laughs> เปิดซองนี้ก่อน มาเนียฮิต เบโรเบลคุนุกิดามะ เคนโฮโรเซตนะ เอ้ยเนี่ยเห็นไหม ลอยเลยนี่ไม่รู้ใช้แข่งได้หรือเปล่านะเพื่อนๆนะ แหว่งไปเลย เอามาต่อกันที่ซองที่สิบเอ็ดนะเพื่อนๆเกือบครึ่งทางแล้วนะครับ คูชิ เดนจิมุชิ อาโนคุสะอ้อ ทาโอกาเอ็น นะครับการ์ด อาร์ อาร์ นะเพื่อนๆนะ ซองที่สิบสอง เนียบี พิคาชูสวยมาก อาโกจิมุชิ ฟอเรทอสนะ เซราโอรา มา ต่อกันนะครับเพื่อนๆ เอา โอ้ยผมตัดโดนอีกแล้ว เมื่อกี้เห็นโดนการ์ดขาวแล้วเพื่อนๆนะ โอ้โห แฮนด์ทริมเมอร์นะเพื่อนๆโดนไปแล้ว แหว่งไปแล้วเพื่อนๆเอ้ยต้องระวังนะครับเพื่อนๆนะ เวลาตัดซองต้องเขย่าให้การ์ดมันอยู่ก้นซองก่อน สไตร์ อาบุรี ซาเลม มัคคาโก้นะครับ ซองที่สิบสี่นะ คิโนอ่าเมแทงนะครับ โมคุริวนะฮะลอยล้อเหล็กนะครับ คาถาหนักอึ้ง คิโนโคโค่ เมลตัน อ่าอาหา หัวเหล็ก อี เอ็กซ์ นะครับเพื่อนๆดาดารินนะหัวเหล็ก อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นหนึ่งในตัวละครหลัก ของชุดนี้นะตุลาการไซเบอร์ เอเนโค คิโนโคโคพิคาชูนะครับ คูวากานอน ดาดาริน มาทาเนโบ อาซานันเนียฮิต เบราคาสุนะครับแฮนกริมเมอร์นะอันนี้ไม่โดนตัดนะ เปิดมือซะเองเลยนะครับขออนุญาตซองที่สิบแปดนะครับ ซองที่สิบแปด สไตร์โมกุริว คิเรลิกิ เมโนคิจะ อ่าเมทาลอสนะครับมา ลุยกันต่อ เปิดยาวๆรัวๆ อาร์ อาร์ สอง เอ อาร์ หนึ่ง นะเพื่อนๆนะ S ได้ เอส อาร์ มาหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ คิโนนะคัชชาวิทินีนะครับ จิมูชิมัคคาโก้บูสเตอร์เอเนจีอนาคตนะครับ ไปซองที่ยี่สิบ ยาวๆไหลๆลุยๆ อาโนคุสะ ลินกาคูชิตอ๋อศิลาเหล็กนะครับ อี เอ็กซ์ นะอ่าตัวละครหลักของชุดนี้นะ โอ้โหได้มาสองและขออีกหนึ่งนะครับจะได้ครบนะครับ สำหรับการ์ด อาร์ อาร์ นะตัวละครหลักได้สามตัวเลยก็ถือว่าโอเคอยู่นะบล็อกนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะออก เอส อาร์ ก็ตามนะเพื่อนๆนะ ชิคิจิกะนัมเบลซาเลม มิสแอนเนจีนะฮะรอยล้อเหล็กการ์ดอนาคต อ่าได้ เอส อาร์ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราได้ครบแล้วแต่ เอส อาร์ ก็ต้องไปลุ้นว่าได้ตัวดีหรือเปล่านะฮะเมื่อกี้แวบๆเห็นเป็นโปเกมอนนะ คุนุกิดามะ เอเรบู ฮาโทโบ โอ้โหใบด่างเหล็กครบเลยเพื่อนๆโอ้โหผมได้การ์ด อาร์ อาร์ นะฮะตัวละครหลักสามตัวครบเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะบล็อกนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นการ์ด เอส อาร์ กันนะครับเพื่อนๆว่าเราจะได้อะไรนะขอให้เป็นตัวดีๆนะอืมสามตัวพบพร้อมเลย <laughs> เอ้ยมา ซองที่ยี่สิบสามนะครับเพื่อนๆนะ จัดไปซิจัดไปนะฮะ อ่าฮะ โคโนฮานะ มาเพพาโตะเมแทง ดาเทนกุนะครับการถอดรหัสนะ ไป ยี่สิบสี่แล้วนะ อาโกจิมุชิมักแม็ก ไดชูนะครับ การ์ด เอ อาร์ นะเมทาลอสนะครับ เซราโอล่า ยี่สิบห้านะเพื่อนๆนะ ชิกาโดโคเนียบี บาเรียส น้ำเหล็กนะการอนาคต เอ๊ะฟอยรู้สึกผมจะได้ตัวละครหลักๆเกือบทุกตัวเลยมั้งเนี่ย ยี่สิบหกนะครับ ลุย สไตร์ เมลตัน พิคาชู โดลิซี ฟูเมทัลแลบนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะ คิโนคัชชาเดนจิมุชิ โมกุริว คุวากานอน เซตนะครับ ข่าวไป เอ อาร์ เหลืออีกใบนะมาจะได้ตัวอะไร ลุย คิโนโคโค เปโรรินกานะครับ อาชานัน อ๋อ เอ อาร์ นะฮะ โอ้โห หนามเหล็กนะครับเพื่อนๆนะ เออ ถือว่าได้ ก็ได้ตัวดีอยู่นะ อืม โอเคเลยอ่ะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ บล็อกนี้ ซองที่ ยี่สิบเก้า ซองรองสุดท้ายแล้วนะฮะเพื่อนๆนะ คาดว่าเลทออกน่าจะครบแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าจะขาวหมดนะฮะ ลุย อาโทโบ ดันเบียน <laughs> คิรินลิกิ ฟอยนะฮะ จิจิรอน ความจริงใจนะฮะ ของเบล ซองสุดท้าย ขาวแน่นอน <laughs> มันออกหมดแล้ว ไป ลุยกันต่อ มาเมพโตะ ซาเลม ทาเนโบ มิสเอเนจีนะฮะ ฟอร์เรทอสขาวไปแล้วนะฮะ สามสิบซองจบกันไปแล้วนะฮะ นี่เลย ตามนี้เลยนะฮะ เพื่อนๆนะ เออ อาร์ อาร์ ก็ได้แต่ตัวดีๆนะ เรา เรามาลุ้น ก๊าซ เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นะฮะ ว่าจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะ แวบๆจะเห็นเป็นโปเกมอนนะ นี่เป็นคาถาหนักอึ้งโคโนฮานะนะครับ มาลุ้นกันเลย เอส อาร์ ที่จอมเกลือได้นั่นก็คือ คือ คืออะไร มาดูดี มาดูดี ใบด่าง อี เอ็กซ์ นะ ก็ถือว่ารอดตัวไปนะครับเพื่อนๆนะ ได้ เอส อาร์ ที่พอมีราคาอยู่นะครับเพื่อนๆ สวยมากเลยนะ เออผมชอบการ์ดอนาคตนะ มันเหมือนมันเป็น เป็นเหมือนลายเคปล่า เออ ดูดิ นี่เลยนะฮะ โชว์สองตัวเลยนะฮะ ใบด่างเหล็ก อี เอ็กซ์ แล้วก็ Prime Catcher นะ สวยงามมากจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ กล่องนี้ถือว่าเปิดฟรีไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ว้าว ได้แต่ตัวใช้งานนะครับ แล้วก็มีราคานะ มา เดี๋ยวมา recap กันนะฮะ นี่ได้ Prime Prime Catcher นะฮะ <laughs> Very good เลยนะครับเพื่อนๆนะ อ่าฮะ ทาโอกาเอ็นนะครับ หัวเหล็กนะฮะ ใบด่างเหล็ก ศิลาเหล็กนะครับ ครบสี่นะฮะ แล้วก็เมลตันนะฮะ เมลาทอส แล้วก็น้ำเหล็กนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็ใบด่างเหล็กนะ เป็นการ์ด เอส อาร์ นะครับเพื่อนๆนะ สวยงามมากๆนะฮะ บล็อกนี้ถือว่าจอมเกลือไม่เกลือนะฮะ <laughs> ได้การ์ดที่อยากได้ ได้การ์ดที่อยากได้อยู่พอดีนะครับ อ่า เดี๋ยวขอฝากคำคมไว้หน่อยนะฮะ May the soul be with you ขอความเกลือ จงสถิตอยู่กับท่านนะฮะ <laughs> ชอบคลิปนี้กดไลค์นะฮะ ชอบคลิปนี้กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้จอมเกลือด้วยนะครับ วันนี้สนุกมากๆเลย อิ่มเอมปลื้มปิ่ม ช่ำๆช่ำๆเลย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะ